สวัสดีครับพี่ๆ มาพบกับเติมมอเตอร์ไคแล้วนะ นี่ NMR 130 แรงครับ ตัวนี้เป็นปี 60 ด้วยนะนี่ เดินมาปุ๊บ สังเกตเลย ตัวแรกนะครับสัญลักษณ์ของเขานะ ปี 60 ส่วนใหญ่สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้แหละ อ่ะมาดูตัวรถครับ ตัวนี้เป็นช่วง4เมตร30นะครับ NMR คันนี้นะครับ นี่ มีหลังคาด้วย ใครหาใช้งานเนี่ยที่ใช้พวกหลังคานะ คันนี้ตอบโจทย์นะ ช่วงใช้ก็4เมตร30อะครับพี่ๆนี่ดูยงดูยางนะ คันนี้วิ่งมา150,000โลนะพี่เดี๋ยวพาไปดูภายในนะเดี๋ยวให้ดูของทางด้านของกระบะก่อนนะครับ ตัวรถคันนี้เดิมนะ หัวเดิมเลยนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ ตัวนี้ NMR นะครับปี60นี่ ป้ายทะเบียนก็เดิมเลยเนี่ย สวยจัดนะครับ ใครหาไปใช้นะคันนี้พี่ๆลองดูนะครับ อ่ะ นี่ติดพยางเรียบร้อยแล้วไปครับเดี๋ยวดูให้ดูภายในนะพี่ๆนะ นี่ปี60ภายในนะครับ ยังไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับ ยังเป็นมือหมุนอยู่นะมือหมุน แอร์แบ็กก็ยังไม่มานะครับนี่ อ่ะ เลขไมล์อ้าวกุญแจครับ แจหายครับกุญแจหายพี่ๆไปนึงนะครับเดี๋ยวผมเอากุญแจแป๊บ ตาให้ดูกันหน่อยครับ เครื่องเป็นไง อันนี้เครื่องดีนะพี่คนขับมาเมื่อกี้บอกโหเบรกดีเลยเครื่องดีนะ นี่ตาให้ดูดีจริงไหม นี่ ไมล์152,000กิโล นี่ครับเลขไมล์ เครื่องดีนะ เร่งพี่ อ่ะ
ยกหัวให้ดู
พี่ลองดูนะเดี๋ยวผมยกหัวให้ดูแล้วกัน เปิดราคาก่อนไหม
ได้ครับ
เอาราคาก่อนเลยนะพี่คันนี้นะครับเสนอขาย NMR 4เมตร30 ปี 60 685,000 บาท สภาพแบบนี้นะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับ 680,000 มา พร้อมๆนะครับเดี๋ยวยกหัวให้ดูกันหน่อยนะ นี่หัวเบานะพี่ เพราะไม่เคยทำสีนะครับหัวจะเบานี่ลองดูนะโอ้โหเดิมไปเนี่ย เดิมหมดเลยนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับเครื่อง ห้องเครื่องสวยกิ๊บครับคันนี้ ก็เรียนได้ว่าใครหาไปใช้งานนี่ ที่แต้มสีแต้มมาร์กยังอยู่เลยนะใครหาไปใช้งานแล้วกันครับ685,000 บาทพี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนราคานี้ ได้หลังคากระบะสวยแบบนี้นะครับ กว้างเนี่ยผมว่ามันน่าจะกว้างไม่เกินเมตร80นะประมาณเมตร75เมตร70นะครับช่วงกว้างนะแต่ยาวใน4เมตร3ครับอ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ ไป ครับสวัสดีครับ